มงคลสามสิบแปดบทที่ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรม การไม่ประมาทในธรรมหมายถึงการมีสติอยู่เสมอไม่ปล่อยใจให้หลงไปกับความฟุ้งซ่านหรือความลินอเล่อจนทำให้เกิดความผิดพลาดในการดำเนินชีวิตหรือการปฏิบัติธรรม เป็นหลักธรรมที่เน้นให้เราตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิต และใช้เวลาอย่างมีคุณค่าโดยไม่ประมาทในเรื่องของกุศลกรรมและการทำความดี ในทางพุทธศาสนาการไม่ประมาทถือเป็นหนึ่งในหลักธรรมสำคัญที่ช่วยให้บุคคลสามารถพัฒนาตนเองและหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ โดยมีแนวทางปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง มีสติระลึกรู้อยู่เสมอในการกระทำคำพูดและความคิดของตนเอง สอง รู้เท่าทันความไม่เที่ยงตระหนักว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ สาม หมั่นทำความดีไม่ผัดวันประกันพรุ่งในการสร้างกุศลกรรมหรือช่วยเหลือผู้อื่น สี่ หลีกเลี่ยงความชั่วระมัดระวังไม่ให้ตนเองตกอยู่ในทางที่ผิดหรือทำสิ่งที่ไม่ดี ห้า พัฒนาจิตใจฝึกสมาธิและปัญญาเพื่อให้จิตใจสงบและมีสติมากขึ้น การไม่ประมาทจึงเป็นแนวทางที่ช่วยให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติและปัญญา พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆได้อย่างเหมาะสม ประโยชน์การไม่ประมาทในธรรม การไม่ประมาทเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา หมายถึงการมีสติรอบคอบไม่ประมาทพลาดในการดำเนินชีวิต ซึ่งนำมาซึ่งประโยชน์มากมายดังนี้ หนึ่ง ป้องกันภัยและปัญหาการไม่ประมาทช่วยให้เราระมัดระวัง คิดไตร่ตรองก่อนตัดสินใจหรือลงมือทำ ส่งผลให้ลดความเสี่ยงจากอันตรายและปัญหาต่างๆในชีวิต สอง พัฒนาสติและสมาธิการไม่ประมาทฝึกให้เรามีสติอยู่เสมอ รู้เท่าทันความคิดและการกระทำของตนเอง ช่วยพัฒนาสมาธิและความสงบทางใจ สาม สร้างความสำเร็จการไม่ประมาททำให้เราทำงานอย่างรอบคอบ มีความรับผิดชอบและตั้งใจเต็มที่ส่งผลให้งานสำเร็จตามเป้าหมาย สี่ รักษาความสัมพันธ์การไม่ประมาทในการสื่อสารและการกระทำต่อผู้อื่น ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและลดความขัดแย้ง ห้า สร้างความมั่นใจเมื่อเราประพฤติตนด้วยความไม่ประมาท เราจะรู้สึกมั่นใจในตนเองมากขึ้น เพราะรู้ว่าตนเองได้ทำอย่างเต็มที่แล้ว หก เป็นพื้นฐานของความดีการไม่ประมาทเป็นพื้นฐานขององค์การทำความดี เพราะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการทำผิด และมุ่งมั่นทำในสิ่งที่ถูกต้อง เจ็ด เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตการไม่ประมาททำให้เราวางแผนและเตรียมตัวสำหรับอนาคต ช่วยลดความกังวลและรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดได้ดีขึ้น แปด เป็นทางสู่ความหลุดพ้นในทางธรรมะการไม่ประมาทเป็นหนทางสู่การหลุดพ้นจากกิเลสและความทุกข์ เพราะช่วยให้เรามีสติรู้เท่าทันความจริงของชีวิต สรุปการไม่ประมาทเป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญ ช่วยให้ชีวิตมีความสุขความสำเร็จและความสงบทางใจทั้งยังเป็นพื้นฐานขององค์การพัฒนาตนเองและสร้างประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม ทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นผู้ประมาทในธรรม การเป็นคนที่ไม่ประมาทในธรรม ความไม่ประมาทในธรรมะ หมายถึงการมีสติอยู่เสมอและปฏิบัติตนตามหลักธรรมะอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ชีวิตมีความสงบสุขและหลุดพ้นจากความทุกข์ ต่อไปนี้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ไม่ประมาทในธรรม หนึ่ง มีสติอยู่เสมอ สติคือการระลึกได้และรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา การมีสติช่วยให้เราตระหนักถึงการกระทำ คำพูดและความคิดของตนเองทำให้ไม่ตกอยู่ในความประมาท สอง ศึกษาธรรมะ การศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยให้เราเข้าใจหลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และนำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสม สาม ปฏิบัติสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบมีสมาธิและมีสติมากขึ้นทำให้เราสามารถควบคุมตนเองได้ดีขึ้น สี่ ปฏิบัติตามศีล การรักษาศีลเป็นพื้นฐานสำคัญขององค์การดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะ ศีลช่วยให้เรามีความประพฤติดีและไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น ห้า รู้จักปล่อยวาง การไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆมากเกินไปช่วยให้เราไม่ทุกข์เมื่อสิ่งนั้นๆเปลี่ยนแปลงหรือสูญเสียไป หก หมั่นพิจารณาความไม่เที่ยง การตระหนักถึงความไม่เที่ยงของชีวิตและสิ่งต่างๆช่วยให้เราไม่ประมาทและใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า เจ็ด ฝึกความอดทน ความอดทนเป็นคุณธรรมที่สำคัญช่วยให้เราไม่หวั่นไหวต่อปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆ แปด ทำความดีเสมอ การทำความดีทั้งทางกายวาจาและใจช่วยให้เราสั่งสมบุญกุศลและมีจิตใจที่สงบสุข เก้า ระวังภัยในชีวิต การตระหนักถึงภัยต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตช่วยให้เราเตรียมพร้อมและไม่ประมาท สิบ มีกัลยาณมิตร การคบหาสมาคมกับคนดีมีความรู้และปฏิบัติธรรมะช่วยให้เราได้รับการชี้แนะและสนับสนุนในการปฏิบัติธรรมะ การเป็นคนที่ไม่ประมาทในธรรมะไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยการฝึกฝนและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง แต่ผลที่ได้คือชีวิตที่สงบสุขและมีความหมายมากขึ้น การไม่ประมาทในธรรมหรืออัปปมาทธรรมเป็นหลักธรรมสำคัญในพระพุทธศาสนา หมายถึงความไม่ประมาทความไม่ลินอเลิกความมีสติรอบคอบและการตั้งอยู่ในความไม่ผิดพลาด ซึ่งเป็นคุณธรรมที่ส่งผลดีต่อชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรม ดังนี้ ประโยชน์ขององค์การไม่ประมาทในธรรมหนึ่ง ป้องกันภัยและปัญหาการไม่ประมาทช่วยให้เราระมัดระวังในการดำเนินชีวิต ลดความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาหรือภัยต่างๆทั้งทางร่างกายจิตใจและทรัพย์สิน สอง ส่งเสริมความสำเร็จการมีสติและความรอบคอบทำให้การทำงานหรือการเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีคุณภาพ สาม พัฒนาจิตใจการไม่ประมาทช่วยฝึกสติและสมาธิ ทำให้จิตใจสงบไม่ฟุ้งซ่านและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดี สี่ สร้างความไว้วางใจคนที่ไม่ประมาทมักได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น เพราะมีความรับผิดชอบและรอบคอบในการกระทำทุกอย่าง ห้า เป็นหนทางสู่ความหลุดพ้นในทางธรรมการไม่ประมาทเป็นหนทางสู่การบรรลุธรรม เพราะช่วยให้เราตั้งมั่นในศีลสมาธิและปัญญา โทษขององค์การประมาทแม้การไม่ประมาทจะมีประโยชน์มากมาย แต่หากขาดความไม่ประมาท คือประมาทจะส่งผลเสียดังนี้หนึ่ง เกิดความเสียหายการประมาทอาจนำไปสู่ความผิดพลาดในชีวิต เช่นอุบัติเหตุการสูญเสียทรัพย์สินหรือความสัมพันธ์ที่เสียหาย สอง เสียโอกาสการขาดสติและความรอบคอบอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิต สาม สร้างความทุกข์การประมาทมักนำไปสู่การกระทำที่ผิดพลาด ซึ่งอาจทำให้เกิดความทุกข์ใจหรือความเสียใจในภายหลัง สี่ ห่างไกลจากธรรมการประมาททำให้เราหลงไปในทางที่ผิด ห่างไกลจากศีลธรรมและการปฏิบัติธรรม สรุปการไม่ประมาทในธรรมเป็นคุณธรรมที่สำคัญ ช่วยให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จ ทั้งยังเป็นพื้นฐานขององค์การปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น ดังนั้นเราจึงควรฝึกสติและความรอบคอบในทุกๆด้านของชีวิตเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเองและผู้อื่น